ทำอะไรเนี่ยเพื่อน
กำลังเข้า unfair ดิ <laughs> ไอเมโลบอกเข้าได้เลยเมโลบอกเออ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 มึงอยากเข้าก็เข้าเลยพูดอย่างเงี้ยไอเมโลนะ ทีเดียวเพื่อนทีเดียวฮัลโหลน้อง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 ผิดคันป่ะเนี่ย
พี่เป็นไรเนี่ย พี่เป็นไรเนี่ย
เป็นผัวหนูไง
หน้ากูเหมือนคนขายข้าวไหม
ไม่เหมือนครับพี่โอเคครับ
แต่งตัวอะไรของมึงวะเนี่ยมึงแต่งตัวสรุปมึงขอซื้อข้าวคนอื่นไอ้รั่ว
เป็นแซนด์วิช
คนต้องตีไหนสัตว์เอาเอาไอ้สัตว์เอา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 
อ่าโอเคโอเคอ่ะลงรถลงรถอ่ะลงรถครับอ่ะลงลงลงอ่ะลงลงลง
เอาเอาเอามึงจะขึ้นทำเหี้ยอะไรมึงมึงเฝ้ารถตรงนี้ไว้ให้กูตรงนี้ได้ปะน้อง
อ้าม อ้ามโอ้ยเฮียนี่กูเรียกนานละ
ใครอ่ะ
อุ้ยเชี่ยตกใจ อุ้ยเอ้า
ใครอ่ะ
ครับพี่
ใครอ่ะ
โจ๊กครับโจ๊กเอง
โจ๊กไอศครีมเหรอ
ไม่ใช่ครับโจ๊กโจ๊กครับอันนี้ใช่พี่พี่ฟอร์ดป่ะพี่
อะไรนะครับ
<laughs> อันนี้ใช่พี่ฟอร์ดป่ะครับ
พอดครับพอดพอด
อ๋อพอร์ตเหรอเอ้า
ใช่
ย้ายมามามานี่แล้วเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้เพื่อนเนื้อจำไม่ได้เหรอเจมเองเจมเอง
อ๋อเจมส์เป็นไงบ้างเพื่อนช่วงนี้
ใครเพื่อนมึง อ๋อก็ดีครับก็ดีเอานี่พอร์ตย้ายมาจากเมืองนั้นไม่เม่นบอดเลยพอร์ตเสียไม่ได้ปะ
อ๋อ ไม่พอดไดมอนเฮดพอดไดมอนเฮด
อ๋อพอร์ตไดมอนเฮดเหรอ
ใช่เพื่อน
พอร์ตไหนวะ
ทำอะไรเนี่ยเพื่อน
กำลังเข้า unfair ดิ
นายคุยกับไอ้นี่ยังอ่ะ
ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยไอ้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 เนี่ย น้องอะเมโลอะเมโลอะไอเมโลอะไอเมโล
เมฆอ่ะเมฆอ่ะ เมโลนไม่อยู่ดิไอ้เมฆอ่ะต้องคุยกับไอ้เมฆจะเข้าแก๊งอะต้องคุยกับไอ้เมฆ
ไอเมโลบอกไอไอ ไอ ไอเมโล ไอเมโลบอกเขาได้เลยเมโลบอกเออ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 มึงอยากเข้าก็เข้าเลยพูดอย่างเงี้ยไอเมโลนะ
ไอ้เมโลไอ้เมโลนี่มันโมเพื่อน
ใช่เหรอ
ใช่เพื่อนเจมส์เพื่อน นายกินข้าวยังเนี่ยเพื่อนวันนี้
แล้วกูไป แล้วกูแล้วกูไปเป็นเพื่อนมันตอนไหนวะ
นายดูหิวข้าวนะเพื่อน
กินกิน ไม่ไม่เพื่อนกินแล้วกินแล้วแล้วอันนี้คือ ต้องต้องรอถามใครนะเมฆเหรอ
ไอ้เมฆเพื่อนเมฆเมฆเมฆไม่อยู่
เมฆเสียไม่ได้ปะ
ฮะ
<laughs> เมฆไหนเนี่ย
เมฆเมฆ ยู เอฟ เพื่อนเมฆ ยู เอฟ หมายถึงนายจะเข้ายู
<laughs>
เอฟ ไงมันต้องถ่ายเมฆ ยู เอฟ เพื่อนเนี่ยอันนั้นเมฆเสียไม่ได้คนละคนเพื่อน
อ่ะ <laughs> กูสับสนไปหมดแล้วชื่อแม่งซ้ำกันเยอะชิบหาย
นายรอแป๊บนึงนะเพื่อนเดี๋ยวผมตามให้
นานไหมอ่ะนานไหมนานไหม
ตามให้แป๊บเพื่อน
<laughs> กูเข้ามากูก็ไม่รู้จักนะเว้ยว่ามันชื่อชื่ออะไรกูก็ไม่รู้เหมือนกันเพื่อนแล้วเพื่อนอยู่งี้เป็นไงบ้างเพื่อน เพื่อน ไอ้กูเหนื่อยวะ เอางี้แล้วกันเพื่อนขอขอชกหน้าเพื่อนทีนึงเนาะขอทีเดียวขอทีเดียวอ่ะผลักผลักแล้วกันผลักแขนแล้วกัน ชกหน้า ทีเดียวเพื่อนทีเดียวขอดูดิขออีกทีหนึ่งแล้วกัน เพื่อนนะขอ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 อีกทีเดียวนะขออีกทีเดียวเพื่อนทีเดียวทีเดียว ทีเดียวเพื่อนทีเดียวไม่อยากคุยกับเพื่อนแล้วไอ้เหี้ยน่าเบื่อว่ะคุยด้วยแม่งก็ไม่คุยไม่เห็นมีใครคุยด้วยสักคนเลยไอ้เหี้ยเบื่องอม พี่ครับ
ว่าไงพี่
พี่พอจะให้ผมยืมมอไซค์ไปสักคันได้ไหมครับพี่อย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้ผม
ไปไหนอ่ะ
อ่าผมจะไปโรงพยาบาลครับพี่พี่จะซ้อนผมไปก็ได้
โอ้ย
โอ้ย
ไม่เป็นไรพี่ขี้เกียจขับ
ไม่คือกูบอกว่ามึงซ้อนกูกูขับมึงเข้าใจอะไรผิดปะเนี่ย ขอบคุณครับขอบคุณมากครับชื่ออะไรครับเนี่ย
อะไรพี่ ครับ ชื่อ ไอเฟียพี่
ที่รักแล้วกันเรียกที่รักแล้วกันเนาะ
โอ้ยได้พี่
ไปไหนจ้าไปไหนจ้าไปไหนจ้า ไปไหนจ้า หนูจ้า เอามือออกจากกระเป๋าก่อนเอามือออกจากกระเป๋าก่อนอันดับแรกเอามือออกจากกระเป๋าก่อน หนูชื่ออะไรเนี่ย แก๊งต้มตุ๋นปะเนี่ย
คุยกับใครอ่ะ
คุยกับคุณอะ
ทำไม
คุณเดินคนเดียวอะไรแถวนี้เนี่ย
รอรอคนมารับรอพี่มารับ
ใช่เหรอพี่เป็นผู้ชายผู้หญิง
ทำไมอ่ะ
เอาถามเฉยๆ
เป็นผู้ชายแล้วเสียงดังทำไม
อ้าวขอโทษครับโหพี่รุ่นใหญ่ด้วย
รอ
ใช่ไว้เจอกันไว้เจอกันน้อง
เอาครับพี่
ลูกลูกคนเดียว
อ่ะ
<laughs> หมอครับ ฮัลโหลน้อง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 ผิดคันป่ะเนี่ย ผิดคันหรือเปล่า
พี่เป็นไรเนี่ย
อะไรนะครับ
พี่เป็นไรเนี่ย
เป็นผัวหนูไง
หัวอะไร
วาโลเดิมพันฟูเซน เอ็ม ไอ ที เอช แบบหนึ่งกำลังจะเริ่มขั้นต่ำเท่าไหร่นะกูขอดูก่อนกูมีเจ็ดร้อยไม่ได้วะกูขอโทรไปถามก่อนแป๊บนึงนะ เออพี่สวัสดีครับผม
ครับ
คือพอดีว่าขั้นต่ำแสนหนึ่งเนี่ยผมขอลดอีกหน่อยนึงได้ไหมครับผมมี ไม่ไม่ไม่ค่อยเยอะครับพี่
อะไรนะครับ
เอ่ออ่าที่จะเดิมพันฟูเซนกับ เอ็ม ไอ ที เอช อะครับ ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับได้ยินได้ยิน
ก็คือฟูเซนกับ เอ็ม ไอ ที เอช อะผมขอลดสักนิดนึงได้ไหมครับผม
จะจะลงเท่าไหร่ครับ
อ๋อผมมีเจ็ดร้อยครับอันนี้ลดได้ไหมครับ
เจ็ดร้อย
ครับผมพอดีว่าไม่ไม่มีจริงๆครับ
ไม่ไม่ต้องลุ้นก็ได้ครับผมโอนให้
<laughs> อะไรนะครับพี่เอ้ย
เลขอะไรครับไม่ไม่ต้องลงก็ได้ครับแต่ผมโอนให้
โอ้โหผมอยากเชียร์ดิพี่ไม่ไม่ได้จริงเหรอครับ
นะไม่อยากเชียร์เจ็ดร้อยก็ลุ้นเอาดิค่ะน้อง
อ๋อไอ้เหี้ยกูรู้คนเดียวไอ้สัตว์ได้ครับพี่ได้ครับ
โอเคครับ
เอาเบอร์นี้เลยครับพี่โอ้โหไอ้เหี้ย คือ แม่งบอกว่ากูมีเจ็ดร้อยแม่งบอกพี่ไม่พี่ไม่ต้องลงเหอะเดี๋ยวผมโอนให้แม่งพูดพูดแรงไปเป้าวะ จักรยานอย่างเองอาจจะไปเร็วเท่าข้าได้ไงวะข้าอยากจะรู้ สาวมันไม่ชอบเองหรอนะเว้ยอันนี้ข้าพูดจริงๆนะถ้าสมมุติแบบถ้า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 ให้เลือกอะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยสาวมันไม่เลือกเองเว้ยน้องเองเชื่อพี่ไหม น้องชาย น้อง
เชื่อครับเชื่อครับเชื่อ
โอ้โหเสียงไม่แล้วน้องน้องขับจักรยานทำไมเนี่ยไม่เองก็ซ้อมพี่ดิน้องมาดิมาดิซ้อมปะ
ไม่ไม่เป็นไรพี่
เองชื่ออะไรน้อง
ชื่ออิ่มครับชื่ออิ่ม
อ๋ออิมมาดิเอ้ยพี่พี่พี่พอสพอสพี่ชื่อพอสนะ
พอสไหนพี่
พอสวินเทอร์เฟลครับ
เอาด
เอ้าเองจำพี่ไม่ได้เหรอน้อง
ีๆจำไม่ได้พี่
โอเคไว้เจอกันไว้เจอกันน้องชาย
ครับ
ครับ <coughs> เนี่ยคุยแบบนี้กูก็ต้องทำเสียงแบบนี้แหละจะได้เป็นแบบพันธมิตรกันนะครับผมการที่เราทำเสียงนี้เนี่ยสมมุติเราไปทำแบบไปบูลลี่เขาอะว่าแบบว่า เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรไม่ใช่ครับเราต้องพันธมิตรเขานะครับว่าแบบว่าเฮ้ยเฮ้ยน้องน้องมันจะได้เป็นพวกเดียวกันและเป็นเพื่อนกันง่ายขึ้นนะครับผมฮัลโหลพี่ครับพอสมายังครับพี่พอสมายังครับ
ไม่ครับ พี่พอเหรอครับ
ครับ มันบอกว่าแล้วเมฆอันนี้เมฆปะอันนี้เมฆปะอันนี้เมฆปะ
ไม่ครับ หึ ไม่ใช่ครับไม่ใช่
เมฆอยู่ไหมครับ
เมฆไหนครับ
ก็คือผมมาถามเมโลว่าผมจะมาเข้า ยู เอฟ เมโลบอกว่า เดี๋ยวให้ไปถามพอสแล้วผมก็มาถามพอสแล้วพอสก็ไปถามเมฆอันนี้ใครงงไปหมดละ
แล้วพี่คือใครครับเนี่ย
ผมเจมครับเจม
เจมส์ไหนครับเนี่ย
เจมเจมเลียวศักดิ์ครับ
ไม่ใช่เจมส์ประจักษ์เดียวใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่กูใช้กูใช้นามสกุลไอ้บัสกูใช้นามสกุลไอ้บัสอะไรนะชื่ออะไรนะเขาชื่ออะไรนะครับ
แต่ละไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเข้าใจไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกเข้าใจละ
ฮะเดี๋ยวกูจะกระทืบมึงไงสัตว์
ลองนี้นะครับลองนี้เลย
เสือกกูได้กลิ่นอายไม่ดี
ใครวะเนี่ย
พี่ครับ
ว่าไงครับ
ว่าไงครับ
เดี๋ยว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 หน้าหน้าคุ้นจัดเลยไหมคุณรู้ว่าหน้าคุ้นจัดเลยไหม
น้องกดตีนเหรอเนี่ย
เอาเหรอพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงเอาไปนี่มึงกวนส้นตีนอ่ะ
ไม่ใช่ครับไม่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 ใช่ครับพี่คือ คือผมซื้อซื้อข้าวครับพี่มาซื้อข้าวครับผม
หน้ากูเบิกคนขายข้าวไหม
ไม่เหมือนครับพี่คือ ขอโทษครับพี่พอดีมันหิวข้าวจริงๆครับพี่
แล้วเองไม่พูดอ่ะเมื่อกี้
ไม่ผมผมพยายามที่จะเรียบเรียงครับคำพูดครับพี่
อ๋อไม่ต้องเรียบเรียงหรอกเองก็พูดตรงๆดิ
ครับพี่หิวข้าวครับผม
เออพี่หิวข้าวครับมีข้าวขายไหมก็
อ่าครับพี่ประมาณนั้นเลยครับ
แต่ไม่มี
อ๋อ
ตรงนู้นแล้ว เนี่ย
โอเคครับ
แต่งตัวอะไรของมึงเนี่ยมึงแต่งตัวสรุปมึงขอซื้อข้าวคนอื่นไอ้รั่ว
เอาพี่อันนี้ผมเพิ่งไปออก
แต่งตัวเป็น
ไม่ไม่ใช่ผมผมก็เป็นลูกคุณหนูมาตกอับมาไงพี่
ผู้ชาย
ผมไหมล่ะ
เออเป็นลูกคุณหนูไอ้
เสื้อกงใส่เสื้อกั๊ก
ไม่ พี่ถ้าเป็นลูกคุณหนูตกอับเอาเสื้อไปขายรวยเลยเชื่อผมดิ
อ่าโอเคครับพี่งั้นไม่เป็นไรเนาะสรุปข้าว
ไอ้น้องเอาข้าวไว้พี่จานเนี่ยมึงอะ
ผมเหรอครับพี่
กูกูชื่อมึงนะ
โอเคครับพี่
เอาให้พี่ผมดิ
เลขอะไรครับพี่
ฮัลโหล
ห้าเจ็ดสอง
ฮัลโหล
นี่ครับ
ลูกสองลูกสอง
นี่ครับ
ลูกสอง
เป็นแซนด์วิช
คนต้องตีไหนสัตว์
พี่ครับมันก็คือข้าวเหมือนกันเป็นแป้งเหมือนกันครับพี่ ไม่ไม่มันเป็นแป้งเหมือนกันพี่
เอาไอ้สัตว์เอาเอาเอา
อ่าโอเคโอเคอ่ะลงรถลงรถอ่ะลงรถครับอ่ะลงลงลงอ่ะลงลงลงอ่ะโอเคลงครับลง ไม่ใช่อ่ะพี่คุยก่อนพี่คุยคุยกันแป๊บเดียว
ยืน
อ่าครับยืนครับยืนยืนคุยครับยืนคุย
มึงกวนส้นตีนเหรอ
อ่าพี่ขอข้าวผมผมมีแซนด์วิชผมให้พี่
มันใช่ข้าวไหม
มันเป็นแป้งเหมือนกันครับพี่ชาย
ไม่กู
กูจะกินคาร์โบไฮเดรต
เออ
ครับพี่ แต่
แบบเต็มๆอะคาร์โบไฮเดรตเต็มๆ
อ๋อแบบ
ไอ้ติ๊งต้อง
ได้ครับพี่ถ้าคาร์โบไฮเดรตเดี๋ยวผมไปหาให้พี่ได้ครับ
มึงเรียกอะไรมึงเรียกอะไร
ผมเลขอ่าอ่าเจ็ดเจ็ดสี่ครับพี่
เออนี่เอาไปแน่นะ
อุ้ยขอบคุณครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าเลงครับพี่อย่าเลงอย่าเลงอย่างนั้นครับพี่โชว์บัตรเหรอพี่แป๊บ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 ใจเย็นเย็นครับใจเย็นครับนี่ครับ
เอาโชว์มา
นี่ครับผม
โก๋เจมซุปเปอร์ฮิต เจจะจำไว้
มึงมึงเฝ้ารถตรงนี้ไว้ให้กูตรงนี้ได้ปะน้อง
เฝ้ารถเหรอครับได้พี่เดี๋ยวพี่
เดี๋ยวพี่จ้างเดี๋ยวพี่จ้าง
ได้พี่เดี๋ยวพี่ปลดล็อกรถไว้ก็ได้เดี๋ยวเพื่อผมไปเติมน้ำมันให้
อ๋อคนนี้จะสมัครเข้า ยู เอฟ
ไม่ใช่ครับมาเอาไปเรื่องเอามาจากไหนเนี่ยผมไม่ได้พูดอะไรเลยเปิดเปิดล็อกรถไว้ก็ได้ครับพี่เดี๋ยวไปไปเช็ดไปอะไรให้ได้ครับพี่ แล้วคือยังไงพี่ผมต้องทำไง
อันนี้สรุปเราเราบอกเราคุยกันแล้วไม่สลับกับ ยู เอฟ เนี่ย
อ๋อเมื่อกี้ยืนข้างหน้าเขาผมไม่อยากไอ้นี่ไงเผื่อแบบมีลงมีเรื่องอะไรไง กูไม่น่าขับมาเลย ใครรักมึงใครรักกับมึงพี่อย่าควักอะไรอย่างนั้นเลยพี่เอ้ย อยากขับรถเล่นกันไหมล่ะพี่
อืมไม่ดีมั้ง
อืมผมล้อเล่นผมล้อเล่นยังดีกว่าน้องยังดีกว่ายังยังยังเนี่ยพี่ขอแป๊บหนึ่งแล้วกันพี่ขอแป๊บหนึ่งแป๊บเดียวแป๊บเดียวน้องชายเอ้ยน้องสาว
แป๊บเดียวของพี่กี่นาที
สักสิบห้าทีเดี๋ยวพี่ก็ไปแล้ว
โอเค
พี่ขอกอดอีกนิดนึงแล้วกันเนาะ
โอ้ยคืออะไร
ไม่ไม่รู้ว่า
พี่มีอาวุธอะไรบ้างพี่มีอาวุธอะไรบ้างครับเนี่ย
อะไรนะครับ
มีอาวุธอะไรบ้างครับ
ผมเหรอ
อือฮึ
ผมไม่มีครับ
อดี
<laughs> ผมพูดจริงๆผมคุยกับเมโลแล้วเมโลบอกว่าเออเดี๋ยวค่อยค่อยว่ากันเงี้ยครับผมก็เลยมาถามอีกทีไง พี่ลองคุยกับเมโลดูก็ได้
ไปยืนคุยตรงนู้นไหมครับตรงนู้นอ่ะ
ได้พี่ได้โห
มามา
ได้เลย ไปก่อนแล้วกลัวใครจะอยู่ก็อยู่กูไม่อยู่หรอกโดนกระทืบโดนอะไรโดนเข้าตู้โดนเฮียอะไรอีกไอโปโล ไอโปโลไอเฮียโปโลไอโปโลไอชาติไอเฮีย กูจะโดนกระทืบแล้วมึงรู้ตัวไหมพี่มึงกำลังโดนกระทืบไปไอสวะไอกระจอกไอเฮียกูจะโดนกระทืบมึงได้ยินที่กูพูดไหมไอโปโลกูจะโดนกระทืบ